สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศยามค่ายแรงอยู่ที่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันท์ในวิดีโอนี้จัดนาพาทุกคนมาบึงภาพบรรยากาศยามค่ายแรงแบบนี้นับตั้งแต่แถวบริเวณถนนคูเวียงเป็นถนนที่หลายๆคนกาจะลึ่งเคยลึ่งหูลื่งตากันดีเนาะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีศูนย์การค่าขนาดใหญ่แล้วก็เป็นศูนย์การค่าที่มีซื้อเสียงในนครหลวงเวียงจันทร์ในระยะเวลานี้และก็เป็นศูนย์การค่า ที่หากระสร้างใหม่แล้วก็เป็นจุดรวมแห่งเศรษฐกิจแล้วก็เป็นบอลท่องเที่ยวในอนาคตนั่นเองเนาะในขอบเขตบริเวณนี้นับตั้งแต่ถนนคูเวียงนี่ไปเนาะจุฮหอดผู้หลีแก้มของดอนจันจะพาทุกคนมาเบ่งภาพบรรยากาศในช่วงระยะเดือนพฤษภาก็คือเดือน11นี้เนาะในสนปปลาวเฮากะในเวลานี้แมนคําไว้เนาะคําไว้แจ้งไว้ ระยะกลางคืนนี่จะยาวนานกล่ากลางเวรน,นั่นเองเพราะว่าเป็นปลายฝนต้นหนาวเป็นฤดูแห่งที่หลายๆคนมักจะไปเที่ยวสมธรรมศาตรต่างๆตามแขวงต่างๆนอนโดยเฉพาะเป็นทางภาคเหนือในระยะนี้อุณหภูมิจะเย็นลงหลายและอากาศค่อนข้างที่จะดีเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิงภาพบรรยากาศในเขตตัวเมืองนี้น้ากันว่าจะเป็นแนวใดในช่วงระย,ยะเวลาแบบนี้ยุดพิเศษของถนนคูเวียงเส็จนี้เนาะนับตั้งแต่ สีแยกไฟแดงตลาดเศ้าแล้วเฮาเรี้ยวมาตามถนนคูเวียงนี่ฮาก็จะสังเกตเห็นเลยเนาะว่าทาั้งกั้มซรายมือจะเป็นทางตลาด ศูนย์าการค้าห้างพัสระสินค่าขนาดใหญ่และทางก้ามขวามือเขาก็จะเห็นมีเฮือนซานของประสาชนห้างขายเครื่องโซงขายเครื่องย่อยขายอาหารสัตว์เลี้ยงต่างๆและบวกกับต้นไม้ใหญ่นี่ก็คือเป็นต้นไม้ที่มีความสําคัญลายเนาะในตัวเมืองเนาะขาหลงจันทร์เขาแบบนี้เวลาเขา,เข,าเขี่รถไกยมาแถวๆนี้มันจะให้บรรยากาศที่บริสุทธิ์และกะเย็น พราะว่าต้นไม้ต้นนี้เนาะที่พุ่นปลูกเอาไว้แถวนี้หันมีอายุหลายสิบกว่าปีแล้วเนาะนั่นก็คือจะเป็นต้นหำงัวจุดพิเศษก็คือจะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่และบวกกับกิ่งใบที่หลายเนาะมันจะใหความยินในยามือสวยในยน้ำตอนสวยนั่นแต่ว่าคอยจะเลี้ยวลดมาทางกั้มขวามือเนาะก็คือเขียดนี่แมนขึ้นกลับบ้านผ้าไซเนะาะจะลัดออกไป ใส่เข้มของก็ได้หรือเราจะออกไปใส่ถนนท่าเดือก,ก็ได้คือกันเนาะถ้าว่าเขาหลัดมาทางกำนี้นี่อันนี้จะเป็นขอบเขตบริเวณชุมชนในเขตบ้านผาไซเนาะทางด้านนั้นก็นจะเป็นวัดนี่วัดผาไซเนาะแต่เขามาหอดจุดนี้แล้วเขาก็ต้องระมัดระวังในการขีดด่รถน่อยหนึ่งมันเป็นเขตที่มีประชาชนอายุหลายแล้วก็จะมีเด็กน้อยหลายแถวนี้เนาะก็ค่อยไปค่อยมาในการสัญจรในเขตนี้เพราะว่าเป็นเขตชุมชน ด้านหน้านี้ก็จะเป็นสีแยกไฟแดงเนาะก่อนจะหอดสีแยกไฟแดงนก็จะมีป้ายบอกเส้นทางก็คือเขาจะสังเกตเห็นป็นป้ายยิ่่ายใสีฟ้ารถนก,ก็นคือถาว่าเขาจะไปซื้อก็จะแมนไปถนนดอนจันถาว่าเขาจะไปทางกำไา้ก็จะแมนไปขวามิตรภาพลาวไทยเวียงจันทร์หนองคายแห่งที่หนึ่งถาว่าเขาเลี้ยวกั้ามขวาก็จะแมนไปถนนร้านสร้างนั่นเองแต่ในคลิปวิดีโอนี้คอยจะพาทุกคนออกไปถนนดอนจันเนาะเขาไปเบิ่งภาพบรรยากาศบริเวณ ถนนเส้นที่ติดกับส่วนสาธารณะเจ้าฟางงูหัน่นน้ำกันว่าจะเป็นแนวใดบรรยากาศจะดีเนาะในช่วงระยะเวลาของเดือน11หรือว่าเดือนพฤศจิกแบบนี้ในเดือนนี้อยู่นครหลวงเวียงจันทะร์เฮาจะมีบุญปางใหญ่เนาะก็เป็นบุญประจําปีเลยกับว่าได้นั่นก็คือจะแมนบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทร์หรือบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเองจะปีนี้ก็แมนกงกันกับวันที 19, นะ่19เนาะ แต่ว่าบุ้ว่าปีนี้เพิ่นจะจัดงานได้หรือบอ่เพราะว่าในระยะนี้เนาะก็คือมื้อนี้เองตัวเลขของผู้ติดเชือ้อพยาธิโควิด19ในน้อข้อหลวงเมยงจันนี่แมนหยียบ5 0 0 4 0 0 5 0 0ต่อมื้อเนาะนี่ก็คือเป็นปัญหาหนึ่งที่เฮดให้การท่องเที่ยวเฮาแมนยุดสงักเอาไว้เนาะก็บ่ให้ สามารถไปมาหาสู้กันได้ระวางแข่งโต๊ะแข็งแล้วก็้ายแดนระวางลาวไทยนี่กันยังโบมีท่าทางนว่าเพิ่นจะมีการเปิดประเทศเถื่อเดิอทุกคนอย่าสู้ไปหลงเสือเนาะว่าสปปลาวเขาจะมีการเปิดประเทศด้วยวายนี่ยังโบทันมีข่าวเถื่อเนาะเกี่ยวกับการเปิดประเทศให้มีการท่องเที่ยวขนาดระวังคนในน้องหลวงมวียงจันทจะไปต่างแขง่งไปท่องเที่ยวกันยังไปบ่ได้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งถนนนะนี่เป็นถนนที่ติดกับ อ่าแคมของบริเวณแคมของเนาะอ่าทางกั้ามด้านนี้ก็จะแมนเป็นกระท่วงสาธารณาสุขจะอยู่ทางแคมของพีเดอร์เนาะกาสวงางสาธารณาสุขจะอยู่นี้เนาะทาวาผู้ใหบห่ฮูอาจจะเบิ่งชมคิววิโดนี้นี่เนาะแถวนี้เลยถ้าจากนี้ไปทางกั้ามซ้ายมือก็จะแมนหงแฮมดอนจันเป็นอีกหนึ่งหงแฮมที่มีซื้อเสียงในนครหลวหลงีมงจันเป็นหงแฮมที่ติดกับแคมของเขาสามารถขึ้นไปแล้วหน้มเห็น วิวทิวทัศน์ของนครหลวงเวียงจันทร์แล้วก็วิวทิวทัศน์แคมป์ของสองฝากฝั่งลาวไทยได้อย่างชัดเจนเนาะวัดที่ทุกคนเห็นนี่หันแมนวัดพียวัดเนาะวัดพียวัดนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัดที่นอนอยู่ในขอบเขตอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ในนครหลวงเวียงจันทร์ก็คือคปพิดูกั่อนเนาะที่ข่อยได้พาทุกคนไปบึงบริเวณขอบเขตอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ในนครหลวงเวียงจันทร์นั้นก็จะประกอบมีวัดอินแปงวัดหายโศก วัดองค์ตือ้อวัดมีไซธาตุาาดำจนฮหอดพูดเนาะอันวัดสีเมืองแถวนั่นเลยเนาะขอ,ขอบเขตบริเวณอ้อมนั้นก็นจะแมนขึ้นกับเขตอุลรักประวัติศาสตร์จุดนี้ก็จะแมนเป็นหงหมัมหอมโหสถเป็นอาคารที่เพิ่นสร้างมาใหม่แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็นยังบ่ทันรได้เปิดให้นำไส้เทืออยู่ในการปรับปรุงตกแต่งเรื่องต่างๆเนะาะเ,เกี่ยวกับความพร้อมอย่างสิ ุดเด่นของบริเวณนี้ก็คือจะเป็นต้นไม้ตุนวิกนี่เวลาเฮาขี่รถไก่มาย่างสิเฮาจะเนียมมากไก่อย่างสิเฮาก็จะเห็นเป็นอีกมุมมองหนึง่งให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งในการขี่รถเลยยุดนี้ก็จะเป็นซีแยกก้าว่าเฮาเลี้ยวทางกำไา้แมนออกไปใส่ทางแคมป์ของเลย,ยติดกับแต่ฟังกันเจือน้าว่าเฮาไปซื้อนี่ก็จะออกไปใส่ ตลาดกลางคืนนะเนาะแต่เพื่อนว่าเวียงจันทร์ในมาเก็ตหรือว่าตลาดโฮมแดงนั่นสําหรับด้านทางกล้ามไา้มือนี่ก็จะมีกเป็นขอบเขตของสวนสาธารณะเจ้าอนุวงศ์นั่นเองเห้ยวยดไปจนสุพดพลอยนอสามแยกปากปราศักพุ่นแถวนั้นเลยเนาะเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดไหนนครหลงวงเวียงจันท์เป็นสวนสาธารณะที่มีความสวยงามและก็ติดกับแคมป์ของนั่นเองสวนทางกั้ามด้าน ขวานี้ก็จะแมนเป็นทำเนียบประธานประเทศหรือว่าหอคำนั่นเองเนาะก็แมนติดกับส่วนสาธารณะแบบนี้เส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางวันเวเนาะเป็นทางล่องนั่นเองเป็นขาขึ้นเดอ้อทุกคนถ้าว่าผู้ใดขี่รถส่วนกะามานี่มีถึกเจ้าหน้าที่ปรับใหม่ในนอนเนาะอันนี้ก็จะเป็นสำนักงานใหญ่ของธนาคารการค้าต่างประเทศลาวกี่ก่มาเมื่อกี้นี้ ขอบเขตบริเวณนี้เนาะวัดวาอาหามแมนมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์อิหลีเนาะแถวนี้นี่มีความสวยงามร้ายระกาหูพางค่ายคือกันแถวนี้แต่ก่อนเป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศเพื่อนมากมารย่งางลิ่นมากมาอ่าสมบรรยากาศย้มค่ายแหลงน้ำต่อนแหลงจังสี่แถวถนนเส้นนี้แต่กแต่ว่าปัจจุบันนี้แมนนักท่องเที่ยวกะ รุดหน่อยถอยลงหลายเน,เ,าาเนื่องจากในครนลวงเวีหลงมังจทันยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิโดวิด -19 อยู่แบบนี้เลยเฮ็ดให้ผู้ให่กับโบก้าที่จะมาท่องเที่ยวกันเนาะเพราะว่ามันเป็นเสื้อพยาธี่ค่อนข้างที่จะแพลาลามได้ง่ายแล้วก็ติดกับคนได้ง่ายนะผู้ใหญ่กับญาติเนะาะถ้าปิดแล้วก็กหงายกักวตัวสิบสี่มือสว8วมือพูดว่าเห็นฮาในเสียโอกาสในการชซชีวิตอย่างส อันนี้ส่วนทางด้านนี้ก็จะแมนเป็นวัดจันทนร์ปีนี้ก็ยังบบได้มีจัดงานบุญประเพณีประเพณีส่วงเหอทาวัดจันทร์เนาะไหลเืาไฟอย่างสิกับบมีเลยเนาะปีนี้ก็น่าเสียดายเนาะอาจจะเป็นปีหน้าหรือปีต่อไปก็ได้เนาะหากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในสนปป,ปลาวเฮามันดีขึ้นสถานการณ์มันดีขึ้นอย่างสิการท่องเที่ยวกันหาจจะกลับมาไวๆนี่ ระยะน,นี้อยู่แคมป์ของจะมีต,ะะต้นดอกแสงเนาะบางคนก็เอิ้นต้นดอกแส้งบางคนเอิ้นต้นดอกเหลาที่มีดอกสีขาวอยู่บริเวณหาดทรายนั่นสวยงามเนาะสวยงามหลายแล้วคอยก็ได้ไปทายวีดีโอเนาะ,ะภาพมุมสูงภาพมุมต่ำมาฝากทุกคนได้ับชมกันแล้วหรือประ่า,านใด่ยังบ่ทธาชมก็สามารถเลื่อนวีดีโอลงมาหน่อยนึงเนาะก็จะเห็นเลย เป็นภาพบรรยากาศที่หนึ่งปีหาสมในหนึ่งครั้งเนาะระยะน,นี้กะเตาเวนกำลังใกล้สตุกดินแล้วเนาะกัมีแสงสะท้อนขึ้นมาน้อยนึงมีความสวยงามหลายเนาะผู้คนเนาะทางวัยรุ่นอ่าหลๆคนมาแบบเป็นคู่มาเดียวกับหมักมาถ่ายหู้บแถวบริเวณนี้มันสวยงามเนาะถ้าสังเกตเห็นน้ำน้ำของ สะท้อนใส่กับแสงแดดงามค่ายแรลงอย่างสิให้มีความสวยงามหลายแต่ว่าตลาดนัดตลาดขายเครื่องทีว่าราคาถึกเนาะเอิ้นว่าตลาดโฮมแดงแมนพื้นโบได้ให้บริการเถอเด้อเพื่อยังปิดตลาดเถอเอไว้เนาะในระยะนี่ มีที่เขาเห็นในช่วงระยะนี้ก็จะมีเพียงแต่ผู้คนเนาะพิ่นมักมาออกกำลังกายมักมาแลน่นมักมาขี่รถทีพยาบ้ช่วงระยะเวลาแบบตอนแล้งแบบนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่แต่ว่าก็ลดหน่อยถอยหลงเพราะว่าปัจจุบันนี้สถานที่ออกกาลังกายสถานที่พักพรอนอนไจบอมีแข้มของบอนเดี่ยวแล้วเนาะในสวนปอ่าในนครหลวงไม่จัดของเฮาก็คือมีทั้งบึงทัดหลวงกับมีส่วนเจ้าฟ้าง,งมกับมี ล้วก็จะมีอีกหลายจุดหนอ่อมี3-4จุดพุ่นแล้วก็มียืดืนหฮัดหลวงกับมีอีกอย่างสเฮ็ดให้หลายๆคนก็เลือกไปบอนที่เขาสะดวกเนาะแต่ว่ายอมรับเลยว่าในช่วงระยะนี้แถวเนาะขาหลงวงเี้งจันทมันมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเนเรื่องจุดต่างๆบว่าเป็นโซนเศรษฐกิจโซนการท่องเที่ยวมันเพิ่นได้มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะถึงว่าจะมีการ แร่ระบาดของเสื้อพญาควีสิเยูเนาะแต่ว่าเรื่องการพัฒนาเป็นกะค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆผู้ใดที่มักฮักษาสุขภาพนี่มาเรียนได้เนาะเรียนตั้งแต่สามแยกปากประซักไปจนสูรหูป,ปันของเจ้าฟางงูพูดเนาะส่วนของอทางด้านตลาดน้อยทางด้านลุมพุดมีระยะทางกันหลายกิโลเมตรเตริบเนาะเรียนไปมาไปกลับหรือย,อย่างนี โอ้ฮาประกาศว่า1เดือนนี่หุนดีแน่นอนเนาะขนาดค่อยบางครั้งม้ายางทายคลิปเองสิกันยังเมื่อยเหงอแตกเลยเอานี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศยามค่ายแรงอยู่ที่ตัวเมืองนะหลวงเวงจันร์แท้เนาะนับตั้งแต่ถนนคูเวียงเนาะที่พาทุกคนค่อยขับรหลดวมภาพบรรยากาศมาจนมาฮอดถนนแคมของส้นแคมของนี่ยูทีบริเวณสวนสาธารณะเจ้าฟางงม,มแบบนี้ เป็นบรรยากาศของเดือนพัศจิกนี่แหละเนะาะเก็บภาพแบบนี้มาให้ทุกคนได้ภับสมน้ำกันและอีกบพุพเเท่าไหมือ่อก็คือวันที่19นี่จะมีบุญประจำปีเนาะบุญนมัมสการพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ป็นบุญมโหลานเลยก็ว่าได้เนาะแต่ว่าบุวา้ว่าปีนี้จะมีการจัดงานหรือบอหรือจะมีแต่ตักบาตรธรรมดาเวียนเทียนแบบ ปีผ่านมาเนาะก็คือปีกลายนี่เองแบบน้อยๆเนาะก็จะเก็บภาพบรรยากาศส่วนนั่นมาฝากมาตอนทุกค้นเบิ่งน้ำกันอีกท่านึงว่าจะให้ภาพบรรยากาศเป็นแนวใดจุดบริเวณนี้ก็เปลี่ยนอีกหนึ่งโซนเนาะต่กอนแถวนี้จะมีทั้งป็นห้านคาเฟ่ห้านกาแฟห้านอาหารห้านนั่งกินดืม่มแถวนี้จะมีผู้คนมกักมาท่องเที่ยวหลยเนาะต่ก่อนเด้อแต่ว่ามาปัจจุบันนี้ห้านอาหารต่างๆที่ได้กล่าวไปนั่นเพิ่นกั ปิดให้บริการส่วนเนเานอพวานเนื่องจากโบมีนักท่องเที่ยวส่วนใหญแล้วได้จากการท่องเที่ยวกับแมนได้จากสาวต่างประเทศเนาะเพิ่มมาท่องเที่ยวในโซปราบลาวเฮาดัานนักขอลวงวิงจารณ์แคมป์ของเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งเปลี่นทางเลือกของเพื่นเนนอทีเพิ่นต้องได้มาท่องเที่ยวเพราะว่าบบวาจะเป็นมาท่องเที่ยวจุดลัก ในนคอวหลวงวิเญาก็คือจะเป็นพระธาตุหลวงวิญจานพระตูไซวัดศรีสะเกดอหออ่านพระแก้วจังสิามาสมวัดวาอาหามจังสิหรือจะไปชมแบบวิถีชีวิตของประชาชนก็าสามารถมาได้เนาะแนะนาเลยถ้าอยากไปเบิ่งวิถีชีวิตการปลูกพักปื้ดปลูก,ลกพืชต่างๆกันสิแนะนาไปเข,านเ,นเขตสีฐานเนาะเขตสีฐานบ้านหอมแถวนั้นเมืองหาดไซฟองแถวนั้นพูดเนาะจุดยอดเลยเนาะวิถีชีวิตของประชาชนแถวนั้น เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้กะขอขอบใจน้งทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสมขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกคอมเมนต์หากว่ามีข้อมูลอันไดที่ผิดพลาดกะสามารถติดสมเข้ามาได้เด้อเอาไว้เจอกันใหม่พอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปว่าจะพาไปฮับสมในสถานที่ใดต่มในนครหลวงเวียงการสำหรับวิดีโอนี้สบายดี